หวัดดีดวงจันทร์แสนสวยของฉันไงจ้าไดแอน
ฉันชื่อไดโอนี
ว่าไงไม
ไมมัสฉันชื่อไมมัส
สวัสดีดวงจันทร์ดวงที่ชื่อเหมือนสลัดในภาษาสเปน
เฮ้ยเอนเซลาดัสไม่ได้เหมือนกับ โอเคก็แอบคล้ายแหละ
และก็สวัสดีทุกคนที่เหลือด้วยนะเดี๋ยว ไททันอยู่ไหนล่ะไททันไททัน
ทีงี้เขาจำชื่อนั้นได้ยังไง
ไททันนายไปไหนมาเนี่ย
ไงดาวเสาร์ ฉันกำลังนั่งดูดาวอยู่
มานี่เร็วฉันกำลังรวบรวมดวงจันทร์ทั้ง83ดวงอยู่มีเรื่องที่ฉันต้องคุยกับพวกนายทุกคนอยู่ เอาละ ทุกคนมาครบกันแล้ว ฉันดาวเสาร์
เรารู้แล้วว่านายเป็นใคร
ก็จริงก็นี่อาจจะดูแย่หน่อยแต่ฉันเพิ่งรู้ว่าวงแหวนแสนสวยของฉัน ถูกสร้างมาจากศพของดวงจันทร์ดวง
เขาพูดจริงเหรอ
แล้วเขาจะบอกพวกเราทำไม
ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันเกิดขึ้นฉันสาบานเลย ช่วยไม่ได้ที่ฉันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่เบิ่มที่สุดในระบบสุริยะ และนายก็เป็น ดวงจันทร์น้อยของฉันยังไงก็ตามฉันเชื่อว่าทุกคนควรมีโอกาสที่สองเพราะงั้นถ้าพวกนายให้อภัยฉันพวกเราจะอยู่ด้วยกันได้ไงและฉันก็จะไม่กลืนกินพวกนาย
คือจะให้เรายกโทษให้นายไม่งั้นนายฆ่าเราเนี่ยนะนั่นเรียกตัวเลือกเหรอ
เดี๋ยวฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเอสลัดด้า
ฉันชื่อเอนเซลัด
พอกันได้แล้ว แน่นอนเราให้อภัยนายดาวเสาร์
โอ้ขอบใจไททันนายคือที่หนึ่งเลยและใช่ทุกคนก็เหมือนกัน ฟิวฉันหายกังวลเลยฮะ
แน่ละมันง่ายที่นายจะให้อภัยเขานี่นาฮะก็นายเป็นดวงโปรดไง
ก็จะให้ทำยังไงเราก็แค่ดวงจันทร์น่ะ
แค่เพราะว่าเราโคจรรอบดาวเสาร์
พวกเรา เฮ้ยพวกเราไปกันเถอะ
ไง
ฉันรู้จักนายไหมเดี๋ยวนายใช่ไอ้ดาวบ้าๆที่ซ่อนตัวอยู่แถบดาวเคราะห์น้อยหรือเปล่า
อะไรไม่ฉันไม่ใช่ดาวเคราะห์ฉันไททันดวงจันทร์ของดาวเสาร์
นายเป็นดวงจันทร์เหรอฮะไม่จริงนะ
ทำไมนายว่างั้นล่ะ
นายดูตัวใหญ่เกินไปที่จะเป็นดวงจันทร์ที่จะบอกคือนายตัวใหญ่กว่าพลูโตซะอีกเผลอๆนายอาจจะตัวใหญ่กว่าดาวพุธด้วย
ฉันไม่เคยรู้เลยคือว่านาย
เดี๋ยวนะนั่นชั้นบรรยากาศเหรอโอ้ฉันอยากมีบ้างจังเลยอะ
เฮ้ย นายช่วย
ใช่โทษทีมากไปนะ แล้วนายมานี่ทำไมอะ
ฉันแค่อยากเจอกับนาย นายคือดวงจันทร์ของโลกนี่
เข้าใจแล้วนายสนใจโลกใช่ไหมอะ
ใครล่ะที่จะไม่สนเขามีคุณสมบัติที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตเขามีน้ำเป็นของเหลวด้วย
ใช่เขาไม่เหมือนใครแต่พวกเราก็ดีในแบบของเราฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคน
นายช่วยแนะนำฉันให้โลกได้ไหมนะ
แล้วดาวเสาร์จะไม่สังเกตว่านายหายไปเหรอ
ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ตั้ง83ดวงกว่าเขาจะรู้ก็สักพักเลย
ถ้างั้นก็ได้จะช่วยเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ขอบใจให้นายคือที่หนึ่งเลยแล้วติดต่อมานะ
นี่เขาเป็นดวงจันทร์จริงดิ นี่โลก ดวงจันทร์จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าอย่ามากวนตอนที่ฉันเล่นไพ่น่ะขอโทษพอดีว่ามีคนอยากเจอกับนาย
ใช่ สวัสดีครับคุณโลก เป็นเกียรติจริงๆ คือผมมาที่นี่ก็เพื่อ
ว้าวนายเป็นดาวเคราะห์ใหม่เหรอฉันไม่เคยเจอนายมาก่อน
ทำไมทุกคนถึงคิดว่าฉันเป็นดาวเคราะห์ ไม่ ผมเป็นดวงจันทร์ชื่อไททัน
เฮ้ยเหมือนฉันเคยเห็นนายแต่ไกลๆเลยนายคือดวงจันทร์ของดาวเสาร์ใช่ไหมเหมือนเขาจะเรียกนายว่า Middle Earth ใช่ไหม
เดี๋ยวอะไรนะทำไมเป็นชื่อนั้น
โอ้ก็เพราะว่าชื่อไททันตั้งตามภูเขาชื่อดังจากหนังสือนิยาย Lord of the Ring ไง
อ๋อเมื่อกี้ฉันนึกว่านายพูดเปรียบเลยว่าเขา
นั่นก็มีส่วนเพราะว่าพวกนายเกิดจากหินมีชั้นบรรยากาศและก็ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอไม่ใช่ว่าเขาตัวเย็นหรอกเหรอ
ภูเขาไฟน้ำแข็งไง
อ๋อนั่นฟังดูคูลกว่าเดิมอีกอะไม่น้ำแข็งจะคูลกว่าลาวาได้ไง
มันคูลกว่าอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามพวกนายทั้งคู่มีแม่น้ำและลำธารนอกนั้นไม่มีใครมีแล้วเท่าที่รู้
แล้วไงเขามีมหาสมุทรด้วยไหมฮะ
อยู่ใต้พื้นผิวไงไม่ใช่น้ำธรรมดาด้วยเป็นของเหลวเลยมีโอกาสเกิดสิ่งมีชีวิตด้วย
หยุด หยุดพูดเลยเขาเป็นดวงจันทร์โอเคเราไม่เหมือนกันสักนิด
เมื่อไม่เอาหน้าอย่าหยาบคายสิ
ไม่ดวงจันทร์ต้องเจียมตัวไว้อย่าพูดอะไรโง่ๆแบบนี้อีกนายทำให้พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นดาวเคราะห์ได้ เฮ้ยถ้างั้นไททัน มีเรื่องอะไรเหรอ
ผมมาที่นี่เพื่อเจอคุณ
อ่ะฮะแล้ว มีอะไร
ผมผิดหวังมาก
แบบนี้หยาบคายนะ
โอเค บันทึกภารกิจรัสซาครั้งที่ 456 ผมกำลังข้ามแถบดาวเคราะห์น้อย ผมไม่ได้เจอซามาสักพักแล้วตั้งแต่เจอกันครั้งล่าสุด มันน่าจะยังเป็นเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มชินกับดาวเคราะห์พูดได้แล้ว ถ้าผมระวังตัวพวกนั้นก็แค่ถามคำถามแล้วปล่อยผมไป เพราะงั้นเหมือนผมจะไปพัวพันกับเรื่อง
เฮ้ย นายคือหนุ่มนักบินใช่ไหม
ใช่
ฉันไททันดวงจันทร์ของดาวเสาร์
โอเค ทำไมนายถึงมาอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยตะกี้ฉันนึกว่านายคือซีรีส
ขอโทษที่ทำตกใจ แต่ดาวเสาร์ตามหาฉันอยู่เพราะงั้นฉันเลยต้องซ่อน ฟังนะ ฉันขออะไรที่มีแค่นายช่วยได้ แล้วนายว่าไงล่ะ
เออ โอเค นายผ่านมาแล้ว แค่ตอบคำถามและยิ้มสู้สบายๆ นายทำได้ โอเค ไททัน ฉันยินดีช่วยนาย
จริงดิ สัญญานะ
ฉันสัญญา
โอเคงั้น ฉันอยากให้นายลงมาที่พื้นผิวชั้นใต้ส่วนลึกดำมืดของมหาสมุทรแล้วหาสิ่งมีชีวิต
เดี๋ยวฉันนึกว่า
ฉันกลัวว่างานนี้มันไม่ง่ายแต่ฉันต้องรู้ไว้
เออ ฟังนะ ฉันอยากช่วยจริงๆ แต่หัวหน้าต้องฆ่าฉันแน่ถ้าฉัน
นายสัญญาแล้ว
ขอโทษทีไททันไว้คราวหน้านะ <laughs> นาย ขวางทางฉันอยู่
ฉันรู้
ฉันเพิ่งจะนึกได้ว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์อวกาศไว้ข้างใน
ไว้ไหนล่ะหนุ่มนักบิน
คอมพิวเตอร์ฉันมีโอกาสรอดบนไททันเท่าไหร่
ถ้าคุณอยากให้ตอบแบบนุ่มนวลขึ้น ก็มากกว่าดาวศุกร์อยู่หน่อยหนึ่ง
ฉันเกือบจะตายบนดาวศุกร์เป็นร้อยครั้ง
แต่ว่ารอบนี้มันไม่มีหุ่นยนต์นักฆ่า
โอ้โล่งอกขึ้นเยอะเลย
กลับกันอาจจะมีเอเลี่ยนนักฆ่า
เฮ้ยคอมพิวเตอร์บางทีฉันก็เกลียดแกนะ
ฉันฝากนายเรื่องนี้ด้วยหนุ่มนักบิน
ใช่ฉันไม่ได้โดนดาวเคราะห์ยักษ์บังคับทำนี่
ดวงจันทร์ต่างหากถ้าจะให้ถูก
ฉันว่าเขาได้ยินคุณ
เฮ้ยใช่ ไอ้สีส้มนี่มันคืออะไรคอมพิวเตอร์
ชั้นบรรยากาศที่สร้างจากฝุ่นไฮโดรคาร์บอน
ยังเจ๋งฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าดวงจันทร์ในระบบสุริยะของเราจะมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นเหลือเชื่อมาก
แถมยังหนาแน่นกว่าโลกถึง 1.6 เท่าด้วย
ได้ยินไหมไททันนายหนาแน่นมาก
ฮ่าฮ่า
ไม่อยากเชื่อว่าจะพูดงี้แต่คิดถึงอากาศของดาวศุกร์จัง
คุณต้องการชุดใหม่ไหม
อยากครับ โอเคแผนว่าไงคอมพิวเตอร์
หาเส้นทางไปยังมหาสมุทร
แบบผ่านถ้ำงั้นเหรอ
ที่จริงคือ Diapir
แล้วมันคืออะไร
ก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ค่อยๆผุดขึ้นมา
โอเคฉันคงต้องมีคู่มือธรณีวิทยาบนไททันแล้วล่ะ
เพื่อไปถึงมหาสมุทรเราต้องข้ามพื้นผิวดาวไป 60 ไมล์และผ่านชั้นน้ำแข็งอีกหลายชั้น
60 ไมล์แบบนั้นฉันรอดได้จริงเหรอ
ด้วยชุดใหม่ของคุณก็อาจได้
โอเคได้เวลาสำรวจ
เฮ้ยไททัน
เอ้าไงหนุ่มนักบินไม่อยู่นี่
อะไม่ ฉันกำลังตามหานาย
ฉันเอ้าเรื่องหมอนั่นเหรอ
ใช่เรื่องหมอนั่น ฟังนะ ฉันรู้ว่าโลกหยาบคายแต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ
แต่คำว่าไม่ตั้งใจที่นายบอกคือที่โลกพูดว่าฉันเป็นดวงจันทร์และฉันไม่ควรจะฝันได้กลายเป็นอย่างอื่น
ใช่
นายคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ฉันคิดว่าโลกรู้สึกเหมือนกำลังโดนนายขู่ เขาภูมิใจที่มีสิ่งมีชีวิตแต่เขาก็เจ็บปวดเพราะพวกนั้นเหมือนกัน เขาคิดว่าการที่เขาได้เจอตัวตนอื่นที่รองรับสิ่งมีชีวิตทำให้เขารู้สึกโดนรุกราน ฉันรู้ว่านายโกรธแต่ทำใจให้สบายเถอะโอเค
ไททันเฮ้ยไททัน
เดี๋ยวนั่นหนุ่มนักบินเหรอ เขาอยู่ไหน
หนุ่มอะไรนะ
หนุ่มนักบิน เขาเป็นชาวโลกตัวจิ๋วที่อยู่ในยานไซส์น่ารัก
หนุ่มนักบินถึงไททัน
เดี๋ยวเขาอยู่ใต้พื้นผิวเหรอ
นี่พื้นที่ส่วนบุคคลดวงจันทร์โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาไม่ยอมตอบเลยแล้วเราจะหาไดอาเพียเจอยังไง
ฉันไม่รู้
มีไอเดียแจ่มๆไหม
แค่ข้อเดียว
เดี๋ยวไอ้นี่มาจากไหน
ฉันพิมพ์สามมิติเอง
แล้วนี่ฉันต้องขุดทะลุหินหนาและน้ำแข็ง60 ไมล์เนี่ยนะ
ถ้าไม่งั้นคุณต้องหาทางที่จะชนะไททัน
และฉันก็จะกลายเป็นซูส
ฉันไม่เข้าใจมุกเกี่ยวกับตำนานความเชื่อ
แง่ละไม่รู้
อ้อยนี่หนุ่มนักบินขุดเจาะพื้นผิวฉันเหรอ
อาฮ่าได้ยินแล้ว
โอเคโอเคหนุ่มนักบินกำลังช่วยดูว่ามีสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวของฉันไหม
นี่เขาอาสาทำเองเหรอ
ก็ซับซ้อนนิดนึง
นี่ฉันรู้ว่านายโกรธและกังวลหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นแต่แบบนี้มันผิด
แล้วนายเป็นบ้าอะไร
เอ๊ะ
ทำไมนายถึงต้องมาไกลขนาดนี้เพื่อมาขอโทษแทนบางเรื่องที่โลกพูดด้วย
ฉันไม่รู้เดี๋ยวเราไม่ได้มาคุยเรื่องฉันพวกเรา
นายเป็นเพื่อนกับโลกใช่ไหมแล้วเขาเท่าเทียมกับนายหรือเปล่า
ฉันบอกเราเป็นเพื่อนกันเพราะงั้น
ฉันไม่เคยจะเห็นโลกชวนนายเล่นเกมการ์ดกันเลยด้วยซ้ำโอกาสเดียวที่เขาจะดีกับนายคือตอนที่เขาเอาไปอวดแบบนี้นายยังเรียกว่าเพื่อนอีกเหรอ
ปล่อยหนุ่มนักบินซะ หรือจะให้ฉันกลับมาพร้อมกับอีกดวง
อีก ไกลแค่ไหน
เดี๋ยว หนุ่มนักบิน สว่านมันร้อนเกินพิกัด
อ๋อนี่ล้อกันเล่นเหรอว้าว ว้าว มหาสมุทรใต้ดินของไททัน ฉัน มาถึงสักที มหาสมุทรใต้ดินของไททัน ดูที่นี่สิ
มันงดงามใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ ชุดของคุณคงจะอยู่ได้ไม่ถึง1 ชั่วโมงข้างล่างนี้ อีกอย่าง อย่าลืมนะว่าคุณถูกดวงจันทร์ขนาดยักษ์บังคับให้ทำ เพราะงั้นบางทีใช่แล้ว คุณต้องทำมันต่อไป
โอเคฉันก็แค่ ต่อก็ได้
หนุ่มนักบินนายอยู่ไหม ถ้าเกิดว่านายยังอยู่นายช่วยพูดอะไรหน่อย
ไททันฉันอยู่นี่
เขาไม่ได้ยินคุณจากใต้พื้นหินและน้ำแข็ง60 ไมล์ อย่างโง่ไปเลย
โอ้ขอโทษแล้วกันที่ฉันไม่เข้าใจเรื่องไอ้ดาวเคราะห์พูดได้นี่เท่าไหร่
ก็ถูก
อีกอย่างข้างล่างนี่มืดมากเลยแล้วเราจะหาสิ่งมีชีวิตเจอได้ไงถ้าเกิดมันมีให้หาจริง
เดี๋ยวฉันสแกนให้ รอเดี๋ยว
แล้วเรารออะไรอยู่
ฉันพบการเคลื่อนไหวไปทางนี้
ดาวอังคารเฮ้ยโลกไปไหนอะ
คงอยู่ในวงโคจรตัวเอง
นายยังไม่หายงอนกันเหรอ
ไม่ทำไม
ก็ไททันเขาคลั่งไปแล้วแถมเขาบังคับหนุ่มนักบินให้ตามหาสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวเขาด้วย
นายต้องล้อฉันเล่นแน่ๆไททันไม่ทำงั้นหรอก
ฉันพูดจริงๆนะไม่เอาน่านายพูดอะไรกับเขาหน่อย
ฉันไม่เชื่อ เสียใจด้วยดวงจันทร์ของโลก
หูฉันอื้อไปหมด
นั่นเป็นผลจากแรงดัน
ใช่ฉันเคยลงสระน้ำมาก่อน
คุณกังวลใช่หรือไม่
ไม่ฉันแค่กำลังดำลงไปในมหาสมุทรของดาวเคราะห์ลึกลับที่ฉันอาจจะเจอปีศาจได้ทุกรูปแบบ
ฉันต้องเจอมันอย่างแน่นอน
แน่นอนเหรอ
อะไรน่ากลัวกว่ากันได้พบสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือได้พบว่าคุณอยู่ตัวคนเดียว
คอมพิวเตอร์ไอ้บ้าที่ไหนเขียนแกเนี่ย
ชื่ออย่าขยับ
ทำไม
มันกำลังมาทางเรา
โลก
โอ้เฮ้ยดูสิดวงจันทร์ฉันนี่
ฝั่งนั้นนายต้องเคลียร์เรื่องนี้ตอนนี้ไททันเขาฉุนมากๆแล้วเขาก็
ฟังนะฉันไม่ต้องการนายแล้วดาวศุกร์ก็พยุงตัวให้ฉันคงตัวได้เหมือนกัน
ใช่แถมเราเป็นเพื่อนรักกันแล้ว
โอเคอย่าทำให้มันดูเหมือนเกินเพื่อนนะ
อ๋อใช่
โลกฉันรู้ว่านายเป็นห่วงชาวโลกของนายมากและตอนนี้หนุ่มนักบินกำลังอยู่ในอันตราย
เธอ ฉัน
ได้ยินเขาแล้วนี่ดวงจันทร์ไปซะ
คอมพิวเตอร์ฉันกำลังจะสลบนี่เธอช่วย
มันอยู่นี่
ไหน โอ้ก็แค่น้ำแข็ง
เสียงคุณดูผิดหวัง
ก็แบบฉันดีใจที่ไม่เจอปีศาจแต่ บางทีเราอาจจะเดียวดายจริงๆ
ฉันบอกแล้ว
<laughs> ใช่ เดี๋ยวนั่นอะไร สิ่งมีชีวิตที่มีซิลิคอนเป็นพื้นฐาน
มีแค่อะไรแบบนี้จะอยู่รอดในภาวะนี้ได้เหมือนสิ่งมีชีวิตย่อมหาทางรอดได้เสมอ
ว่าไงเจ้าตัวจ้อย <laughs> เฮ้ยว่าไง
คุณร้องไห้เหรอ
<laughs> คงงั้น
ไททัน
โอ้พวก
นี่นายยังไม่ยอมปล่อยหนุ่มนักบินอีกเหรอ
ก็ฉันบอกนายไปแล้วว่าเขากำลังช่วยฉันอยู่
และฉันบอกนายแล้วว่าจะกลับมาพร้อมกับอีกดวงถ้านายยังไม่ปล่อยเขา
แต่แถวนี้ไม่มีใครเลยนะ
ได้ยินไหมดีมัสเขาบอกได้ไม่มีตัวตนละ
ฉันได้ยินเลยโฟบัสชัดเต็มสองหูเลย
นายคือกำลังเสริมเหรอ
อ้าวคิดว่าเราทำอะไรนายไม่ได้เหรอ
โอ้พวกนายทำได้แน่ไม่จำเป็นต้องเป็นดาวเคราะห์หรอกถึงจะส่งพลังเล่นอันตราย
ฉันจะบอกให้เอาบุญเดี๋ยวไงนะ
นี่ก็คือปัญหาของเราไงพวกที่ผ่านมาเราเชื่อว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เพราะว่าพวกเราเป็นดวงจันทร์พวกนายไม่คิดว่าพวกเราถูกกดขี่กันมาตั้งนานแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าไปฟังเขา
ข้าวกวาดโลกเรียกว่าก้อนกรวดนะ
ใช่ใจร้ายมากว่าไหมล่ะ
แน่นอนแง่ละแต่ว่านั่นมันไม่จริงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
พวกนายต้องช่วยฉันสิ
เงียบดวงจันทร์ของโลกเลิกสั่งนั่นสั่งนี่ได้แล้ว
ใช่ชิวหน่อยดวงจันทร์ของโลก
เลิกเรียกฉันว่าดวงจันทร์ของโลก ช่วยมาเคลียร์ทีด้านมืดของดวงจันทร์
นึกว่าจะไม่ขอแล้วฟังนะไททันฉันอาจจะตัวเล็กกว่านายแต่ฉันยังสามารถพุ่งชนนายได้และนายเละเทะแน่เพราะงั้นเข้าใจที่ฉันพูดนะ
โอเคฉันจะปล่อยชาวโลกไป
<laughs> งานเสร็จเรียบร้อย
ว้าวน่าจะทำบ่อยกว่านี้
เจ้าคนนั้นน่าจะอยู่ข้างในพื้นผิวฉันน่ะ
งั้นถุยเขาออกมาสิ
ทำได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่รู้
งั้นลองดูก็ไม่เสียหาย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่าไททันจะถุยเราออก
ทำได้ด้วยเหรอ ว้าวว้าว
หนุ่มนักบินเป็นอะไรไหม
ฉันว่าเขาตายไปแล้วล่ะ
ฉันไม่ตายฉันยังรอด
ดีใจจังนายไม่ควรมาสำรวจที่นี่ด้วยตัวคนเดียวโอเค มาเร็วไปกัน
เดี๋ยว นายไปเจออะไรมา
ไม่เอานะสำคัญด้วยเหรอ
สำคัญสิ
ฉันเจอมหาสมุทรที่มืดและกว้างใหญ่ แต่ ฉันคิดว่าฉันเจอสิ่งมีชีวิต บางประเภท
ฉันมี สิ่งมีชีวิต
ดวงจันทร์มีสิ่งมีชีวิต
มันก็ไม่มีกฎห้ามนี่งั้น
อะไร
ไม่รู้สิ แต่บางทีอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยนั่นนายจะไปไหนอะ
จะไปไหมดีมอส
ได้อยู่แล้วโฟบัส
เฮ้ยนายด้วยเหรอเอาแล้วเราทุกคนจะไปไหนอะ ได้
อย่างน้อยก็ไม่ตาย
อย่างน้อย
ฉันว่าฉันคงต้องทำภารกิจนี้ต่อไป หวังว่าจะไม่มีเรื่องแย่ๆตามมานะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร